เฮ้ยเจอคนเจอคนไปไหนครับเอ้ยอันนี้ใครเอ่ยใส่หน้ากากซะด้วย ว่าไงเอาโหโอ้ย่อใส่ด้วย ไปไหนนะเป้คุณกระต่ายคุณบ่อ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 ยไปไหน ฟันก้นหน่อยโอ้ยเจ็บเหรอเจ็บเหรอไปไหนจ๊ะ ฟันอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยโอ้โหดอนเขาอ้าวย่อใส่อีกแล้วไอ้นี่มันอะไรกันนี่ฟันหน่อย คุณกระต่ายโอ้ทำไมชื่อน่ากลัวจังมีปืนนะจ๊ะโอ้โหจะยิงเราอย่างนั้นเหรออุ๊ยดูเหมือนจะมีน้องนิพาใส่ชุดผีด้วยนะอุ้ยตานี้มีผี2คนปะเนี่ยแล้วก็คุณครูลูกเสือด้วยเอาดูมันจะเปลี่ยนเป็นยูริแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ทุกคนนะครับอยู่กับผม TongRS นะครับแล้วก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Survive นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นผีเบลนะโดยเราได้ skin ใหม่นะครับก็คือ skin ผีออฟฟิศชุดสีฟ้านั่นเองแต่ปกติเป็นชุดสีขาวนะเกมได้เริ่มขึ้นแล้วภารกิจของผีนะครับก็คือปกป้องพิธีแล้วก็กำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมดนะครับ มาเปิดมาแล้วแล้วก็อยู่ด่านโรงพยาบาลตึก B นั่นเอง ไหน เราเจอใครบ้างเจอนาเป้เจอน้องนิพาแล้วก็เจอปิงอุ้ยเจอดอนซะด้วยถ้าเจอดอนนะผมว่าเกมน่าจะตึงแน่เลยก่อนอื่นเรามาทำลายกำแพงกันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้คนจุกนั่นเอง เฮ้ยเจอคนเจอคนไปไหนครับเอ้ยอันนี้ใครเอ่ยใส่หน้ากากซะด้วย ว่าไงเอาโหโอ้ย่อใส่ด้วย มันช่างน่าโดนเหลือเกินยังไงขึ้นไปสิขึ้นไปเลย ทุบต่อครับทุบต่อ ทำลายที่จุคนก่อนนะ แล้วค่อยว่ากัน ทุบไปเลยต่อเลยตู้ข้างหน้านี้ก็สำคัญทุบต่ออุ้ยเขาเจอตะปูแล้วเหรอ ไม่ใช่นะหมายถึงเขาเจอทูบแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเขาหาตะปูก่อนนะไม่งงใช่ไหมไม่งงใช่ไหม <laughs> โอเคไปต่อเลยชั้น3นะเจอกล่องส้มเยอะมากเลยเอ้ยเจอคนน้องนิพานี่หว่านี่มันผีคนที่2จะไปไหนพี่มีดูด stamina โอ้พูดก็ผิด เอ้ยโอ้โหโดนตัน3วิไอ้ดอนอ๋อคนใส่หน้ากากตะกี้ก็คือดอนนั่นเองเขาโดนเราปาดไป1ทีแล้วแต่เราต้องเอาน้องนิพาก่อนว่ายังไงน้องนิพาทุบหน่อยฟาดสักหน่อย อย่างนั้นแหละน้องนิพาเป็นพลังชีวิตเอาให้พูดหน่อยให้พูดหน่อยดอนจุกช่วยเพื่อนเก่งเหลือเกิน ไปไหนดอนโดนปาดไป2ครั้งแล้วนะครับไปไหนต่อไปไหนต่อยังไงเอาโอ้ เอาย่อใส่ด้วยไอ้นี่มัน ช่างเอาเอ้ยไปโดนได้ไงวะเนี่ย <laughs> เขาหลบได้อะโอ้โหห้อยแขนไปแล้วนะตอนนี้ว้าไปเลยละกันเอามาหานาเป้เฉยเลย ไปไหนนาเป้คุณกระต่ายคุณบ่อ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 ยไปไหน ฟันก้นหน่อยโอ้ยเจ็บเหรอเจ็บเหรอไปไหนจ๊ะ ฟันอีกครั้งหนึ่งเอาไปไหนแล้วอะ เอ้ยโอ้โหดอนเขาอ้าวย่อใส่อีกแล้วไอ้นี่มันอะไรกันนี่ฟันหน่อย ทำไมผมรู้สึกเลือดเขาถึกๆตะกี้ยังเดินห้อยแขนอยู่เลยสงสัยได้ยานะ ไปไหนต่อ ฉีกขวาไปแล้วหนึ่งคน คนอื่นอะไปไหนหมดตะกี้เจอ 2-3 คนได้มั้ง เอาหายหายหมดเลย แอบตู้หรือเปล่า ไม่มีนะ เฟดเลยเฟดหาเลยละกัน อยู่ชั้น2 2คนชั้น3 1คนเจอดอนครับ ผมอยากฆ่าดอนก่อนอ่ะโอ้โหโอ้โหไอ้นี่เล่นเป็นไอ้นี่เล่นเป็นไอ้นี่เล่นเป็นด้วยเอาทำลายสายสิญจน์ก่อนนะครับ โอ้โหโอ้โห ไปไหนจ้าไปไหนจ้ามุดไหมมุดครับเอาติด ทำลายก่อนทำลายก่อนนะเสียเวลาเลยนะเนี่ย โอ้ตรงนี้มัน เอาละครับตรงนี้เอายากครับตรงนี้ ไปวิ่งเร็ว เราต้องเอาเขาให้ได้ ไปไหนไปไหนครับโดนอีกครั้งหนึ่งเอาหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้วเอาขึ้นลิฟต์โอ้แอนิเมชันเรามันช่างช้าเหลือเกินกว่าจะหักคัตเตอร์กว่าจะฟันได้อีกครั้ง นานอยู่นะนานอยู่นะ ชั้น3เหรอไปไหนแล้ว เอาหาย หายไปไหนครับคุณผู้ชม เฟดหาดีปะเนี่ยหายไปไหนไหนดูทำลายตู้ก่อน ปืบไม่มี เฟดหาเลย อู้ชั้นอ๋อเดี๋ยวมีคนกำลังพันได้ ไปไหนจ้ามีล้างสถานะจ้าคุณกระต่าย เอาเอ้ย เอ้า เขาหายไปไหนแล้วทำลายตู้สิ เอาหายว้าไปเลยครับนี่มาแล้วเอาเขาอยู่ชั้น3นี่หว่า แล้วทำไมเขาวิ่งไวจัง มุมมองเราหาไม่เจอเลยตะกี้นี้ โดดไปแล้วครับเฟดหาเลย โดดไปไหนนาเป้นาเป้นาเป้โดดไปไหนฮือ เอามาแล้วครับฟันหน่อยเอาอู้ใครมาพันได้ตรงนี้วะเนี่ยมันช่างหลบมุมเราเหลือเกิน เราล้างสถานะไม่ทันอู้เขาได้ที่สวด3ที่แล้วนะ เอาว่า จะไปไหนฮือ นาเป้นาเป้กระต่ายนาเป้ทำไมแอบเร็วจังเจอแล้วครับน้องนิพาฟันหน่อยน้องนิพา จะไปไหนจ๊ะหน้าแดงแล้วนะหน้าแดงแล้วนะโดดเหรอครับเราไม่มีวาร์ปนะ เฟดนั่นแหละเฟดอ่ะ เดินหาครับเดินหา หายสาบสูญทุกคนเลยอยู่ชั้น1มี1คนนะเฟดอีก1อ๋อตรงนี้ไง เจอแล้วครับ1คนใครเอ่ยเอ้าคุณกระต่าย ว่ายังไงว่ายังไง หือไปไหนไปไหนหือไปไหนเอา มานี่ไงเอาน้ำมนต์เหรอน้ำมนต์เหรอล้างสถานะรอเลยฟันตูดหน่อย ไปไหนจ๊ะแอบเหรอมานี่เอาเดินมาหาเราเอ้าเอ้ยไม่โดนอีกแล้วโอ้นี่มันอะไรกัน ไปไหนจ๊ะเอ้ยน้องนิพา ติดอย่างนั้นเหรอติดอะไร โอ้ยโอ้ไอ้ดอนอีกแล้วไอ้ดอนอีกแล้ว มันช่าง มีล้างสถานะครับเอ้ยฟันสิลูกเอ้าไม่โดน เราไม่อยากเอาเขาอ่ะเขาสตันนานเกินนะ เอาน้องนิพาเลิกหน้าแดงแล้วอ่ะโอ้เขาได้ยาเร็วเหลือเกินนะ วาร์ปมาแล้วจ้านาเป้ ก็หายหน้าแดงแล้วโอ้ตายละทำไมแต่ละคน มันฮิวเลือดกันเร็วเหลือเกินฟันหน่อย เดินจ้องหน้ากันนะตะกี้นี้ <laughs> ฟันอีกฟันอีกครับเฮ้ยไม่โดน ไปไหนจ๊ะเอ้ยทางนี้มาทางตันนะเพื่อน มุดท่อมาโดนฟันฟรีสิครับแบบนี้ ไปไหนต่อเพื่อนจะมาช่วยนายหรือไม่เรามาลุ้นกันคนที่จะมาช่วยนายได้ก็มีแค่ดอนเท่านั้นแหละ เอ้ยเกมนี้เรายังไม่เจอปิ๊งเลยนะเอ้า perk แตกแล้วอีกครั้งหนึ่งเขาจะตายนะครับเอา มุดอย่างนั้นละป้าบอ้าวทันด้วยเรียบร้อยแอนิเมชันแทงไส้ แทงไส้ ไปไหนตายหนึ่งศพแล้วนะเอ้ยมีคนสวดอยู่มีโอ้ยดอนนี่ว่าชอบเลยแบบนี้ล้างทันเว้ย ยังไงเอ้ยเอาไม่โดนจุกหน่อยนี่อ้าวมีคนโลกแล้วหนึ่งฟันต่อครับอุ้ย perk แตกแล้วนะอีกครั้งหนึ่งนายตายแน่ดอน ถ้านายตายเท่านั้นแหละ นายเพื่อนนายก็จะแบบ สบายเพราะนายเล่นเก่งอยู่คนเดียวนะ <laughs> เอาเข้าตู้แล้วครับ ป้าบป้าบไปไหนจะเอ้ยโอ้ยไม่โดนเอามุดท่อแล้วครับหนึ่งคนเฟดเลยไปแล้วจ้าเราต้องฆ่าเขาให้เร็วที่สุดว่ายังไงเอ้ยไม่โดนไปไหนคือตรงนี้ผมยังไม่รู้ทริคในการฆ่าไง คือมันเอายากตรงนั้นนะครับเอ้ยเอาโลกแล้วหนึ่งครับโลกแล้วหนึ่งเอ้ยโอ้ยไม่ถึงผมห่างเกิน เอาโอ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์เหรอล้างสถานะรอเลยเอาไปไหนแล้ววะอุ้ยสวดเสร็จหนึ่งที่แล้วใจเย็นก่อนนี่ดอนตายก็ เรียบร้อยเราเสร็จเราแล้วครับคนต่อไปใครเอ่ยนะเป้ เอาไม่โดนใครเอ่ยคนนี้ใครวะปิ๊งเหรอเอ้ยปิ๊งว่าไงปิ๊งกระเป๋าเขียว จะไปไหนปิ๊งโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าขาวโอ้ยใจเย็นก่อน ปลาแม่นเหลือเกินปลาแม่นเหลือเกินฟันตูดหน่อยไปไหนจ๊ะ ขอฟันอีกหนึ่งทีโอ้ยจะขาวหมดแล้วเนี่ยโอ้ใจเย็นก่อนโอ้โหไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยไปไหนแล้ว เอ้า หายแล้วเอ้ยนี่ไงโอ้น้องนิพากำลังจะชุบดอนไม่ได้หรอกตัวนี้ตัวสำคัญเราไม่ให้ชุบหรอกนะไปไหนจ๊ะ เอ้ย เธอจะไปไหน วิ่งไปลูกโอ้เติม stamina ด้วยเติมไปเลย เข้าตู้ดูสิจะลกไหมลกหรือเปล่าไม่ลกเว้ยเอาลกอยู่ดีนะเอา ตะกี้มันไม่โดนได้ไงวะ และดูเหมือนว่านาเป้หรือใครไม่รู้ชุบดอนได้สำเร็จเราต้องไปซ้ำเอาว่ายังไงว่ายังไงปิ๊งเจอกันอีกแล้วปิ๊งโอ้มียันซะด้วย เขาจะขึ้นลิฟต์เหรอไม่เอาเอาดีไหม อ่ะผมไล่เขาก่อนแล้วกันขึ้นลิฟต์ไปสิขึ้นลิฟต์ไป ชั้นไหนวะชั้นไหนไม่รู้แต่เอาคนที่ใกล้ที่สุดก่อนนะ ตอนนี้คือหน้าแดงทั้งหมดเลยอ๋อเจอนาเป้แล้วครับ1คน ไปไหนครับนาเป้ไม่เห็นเราเหรอวิ่งใส่เราเลยอะ ไปไหนนาเป้คุณบอยคุณกระต่ายจะเรียกอะไรดี <laughs> เอาทุบกระต่ายเอาไม่ใช่ทุบประตู แหมเอ้ยสายสิญจน์ทำก่อนพังก่อนพังก่อน เอาเจอสายสิญจน์อีกแล้วแต่ว่า เราล้างสถานะเอาเราล้างสถานะไปแล้วเรียบร้อยตายไหม ไม่เราห้ามไปเราต้องวาร์ปทุกคน มาแล้วครับใครเอ่ยวิ่งสวนเรา ใครอะน้องนิพาเหรอดอนอยู่ไหนวะผมหาดอนไม่เจอครับอยากได้ดอนอะ โอ้โหนี่ไงพูดไปถึงขาดคำมาซะแล้ว มาแล้วจ้าดอนจ๋าพี่มาแล้วเธอจะจุกเรา โอ้สะดุ้งเลยนะตะกี้ ร้อนเลยไปไหนแล้ววะ โอ้โหสตันรัวๆนี่มันอะไรกันเก่งเหลือเกินโอ้โห นี่มันสเต็ปปราบเซียน <laughs> ไปไหนไปไหน แหมเอาเรื่องเลยนะเอาเรื่องเลยนะคือเล่นเก่งมาก ถ่วงคนเดียวได้แบบนานมากอ่ะ อุ้ยดูเหมือนฝั่งนู้นจะมีแต่ว่าใจเย็นก่อนเอาคนนี้ ไปไหนครับอุ้ยเอาปิงว่าไงปิง ใจเย็นก่อนเอาคนนี้ก่อนเข้าไปไหนแล้ววะเอานาเป้ก่อนก็ได้ไหมเข้าไปไหนแล้ววะตะกี้นี้ผมเดินผิดจุดเหรอ อุ้ยเจอน้องนิพาด้วยเอาป้าบเอาไม่โดนสักคนเอาป้าบเรียบร้อยนาเป้ตายปาดคอ ปาดคอ เรียบร้อยนาเป้ตายถาวรเรียบร้อยแล้ว ต่อไปใครเอ่ย คนละสองคนละหนึ่งทีสองทีก็น่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยหน้าแดงทุกคนเลยนะ เขาหายากันไม่ได้เหรออ้าวเจอแล้วครับตั้งสถานะรอเลย เซียนไม่ไหวอย่างนั้นเหรอเราอะ เซียนไม่ไหวอย่างนั้นเหรอเอ้าเขามีไม่ไหวบ่อยจังเริ่มระแวงแล้วโอ๊ยนั่น อ๋อโอ้นานมาก <laughs> โดดลงไปแล้วครับอ้าววาร์ปเลยมาแล้วจ้าไปไหนจ้าปิดประตูเหรอเราทำลายประตูไว้แล้วแทงคอ อัศวินขี่ม้าขาวพวกนายตายไปหมดแล้ว ที่เหลือ เราจะซัดให้หมดเลยคนอื่นอยู่ไหนเอ่ยทำลายตู้สี เฟดเรามาแล้วนะเฮ้ย แต่ว่า เอา มีคนทำพิธีครับเราต้องไปหา อีกคนนึงน่าจะอยู่ชั้น3หรือเปล่าเอาว่าไงว่าไงปิงเอาอุ้ยหนึ่งครั้งตายเลย แทงคออุ้ยดูเหมียวเขาสิ แหมสงสาร เอาไปไหนครับที่ สงสารแมว <laughs> เจ้านายโดนแทงต่อหน้าต่อตา อุ้ยหมาหอน อ๋อน้องนิพา น้องนิพากลับมาหน้าปกติแล้วนะเอ้าน้องนิพาเราเฟดหาเขาไม่เจอ เธอจะเล่น step นี้อย่างนั้นเหรอเธอต้องแอบอยู่ในตู้เราถึงหาเธอไม่เจอ ช็อตนี้เราก็ต้องทำลายตู้ทั้งหมดครับ เขาต้องแอบอยู่ในตู้สักตู้ครับใน map นี้นะ เรามาลุ้นกันว่า เขาจะไปช่วยปิ๊งหรือเขาจะซ่อนตู้จนหมดเฮ้ยได้ยินเสียง ยังไงอ้าวเจอแล้วครับฟันหนึ่งทีโดดลงไปแล้ว แต่เราไม่มีเฟสไม่มีวาร์ปขอเดินละกัน หน้าแดงแล้วนะเนี่ย อีกประมาณ2ทีก็น่าจะตาย ไปไหนเอ่ย ไม่ชุบด้วย แล้วเขาไปไหนวะ เรามีเวลา60วิในการหาตัวโอ้ชั้นหนึ่งนะได้เลย ถ้า60วิเราปิ๊งตายถาวรนะครับประตูนิวรณ์จะออกมาเอาย่อด้วยย่อด้วยอุ้ยอุ้ยลูกประคำอย่างนั้นเหรอจะใส่เดียวกับผีแล้วล่าสุดเรียบร้อยเหมือนเขามอบเลยนะตะกี้นี้ ยืนมอบอย่างนั้นเหรอเรียบร้อยฮะ โอ้โหโคตรตึงนะตึงคนเดียวเลย ดอนทำให้เราเสียเวลาไปนานแสนนานเลยนะเนี่ย <laughs> ว่าไง เรามาดูแต้มกันนะทุกคนว่าเราได้แต้มกันเท่าไหร่ ผู้รอดชีวิตถูกกำจัดนี่เราปกป้องพิธีได้ดี โอ้ EXP ขึ้นเยอะมาก แต้มเราได้852อู้ถือว่าเยอะเลยนะเนี่ย เอ้าทำไมดอนได้185เองอะ เล่นดีขนาดนี้ได้แต้มน้อยนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ไป ทำพิธีหรือ ไปทำอะไรให้มันได้แต้มนั่นเองมาตีแต่เรานะ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวสกินน้องเบลนะผีเบลนั่นแหละครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผม TongRS ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผีเบลสวยปะล่ะบ๊ายบาย